สวัสดีค่ะสกายนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Idoli Clinic นะคะ วันนี้สกายนะคะก็เข้ามาปรึกษาคุณหมออ้นเรื่องการเสริมจมูก open ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสกายก็เคยเสริมจมูกมาแล้ว 4 ปี ตอนนี้นะคะก็มีปัญหาก็คือว่าปลายบางนะคะ แล้วก็ทำให้ซิลิโคนจะทะลุค่ะ ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมออ้นนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำจมูกเป็น open กระดูกอ่อนหลังหูค่ะ
เคสนี้ค่ะ ปรับโครงสร้างด้วยกระดูกอ่อนหลังใบหูของตัวเองนะคะ ปัญหาของเขานะคะ เสริมจมูกนะคะด้วยซิลิโคนเป็นเวลานาน และทำให้เกิดเนื้อหนังบางจนใกล้ทะลุเลย
วันนี้
ดูรูปนี้ก่อน
เสริมจมูกด้วยซิลิโคนตั๊กแตนมานะ แล้วก็ จะเห็นว่าไอ้ตุ่มๆตรงกลางตรงเนี้ย ที่มันเป็นขอบของซิลิโคนเนี่ย อันนี้คือจะทะลุอยู่แล้วนะครับ คือบางตรงนี้บางมาก
ค่ะ
คืออันนี้คือคิดว่าหลักเดือนเลย ซิลิโคนจะทะลุผ่านตรงนี้เป็นแผลออกมาเลย คือลักษณะจมูกเขาเนี่ยซิลิโคนอยู่ตื้นเลย แล้วก็ซิลิโคนเหมือนกับไหลลงมาข้างล่างจนมาชนปลายจมูกตรงเนี้ย เกิดเป็นรอยนูนขึ้นมาเลย ใครเป็นรอยนูนอย่างเงี้ยต้องรีบแก้นะฮะ เพราะว่ามันจะทะลุออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ลักษณะจมูกที่จะทะลุก็จะมีรอยนูน พอมองด้านข้างก็จะเป็นงุ้มๆอย่างเงี้ย งุ้มๆแหลมๆ ปลายแหลมๆทิ่มลงอย่างเงี้ย อันนี้คือลักษณะของจมูกจะทะลุนะครับ
ค่ะ
ให้รีบแก้นะฮะ เห็นไหม ไม่ปลายไม่พุ่ง ปลายไม่ slope ขึ้นไป
ปลายงุ้มลงล่าง
ปลายงุ้มลงล่าง มุมนี้จะชัดมากเลยเห็นไหม เพราะงั้นการแก้ไขคือ มี2อย่างคือถอดซิลิโคนออกไปเลยหรือ ทำใหม่โดยใช้การทำผ่าตัดแบบปรับโครงสร้างต้องทำแบบเปิดหรือแบบ open เข้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กระดูกอ่อนของตัวเองเนี่ยสร้างปลายขึ้นมาใหม่ ซิลิโคนจะมีเฉพาะตรงสันข้างบนแค่นั้นนะครับ
แค่นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวนะครับ เพราะงั้นการที่มีซิลิโคนตรงสันตรงนี้จะไม่เป็นไรนะครับ
หลังทำทันทีเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงสวยมากได้มุมได้มิติ slope แล้วก็พุ่งมากๆเลยนะคะนี่เลยค่ะเคสปรับโครงสร้างนะคะดูสวยดูละมุนดูไม่เป็นแท่งดูไม่เป็นสันนะคะเคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทางดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสรวมถึงผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อห้องผ่าตัดใหญ่เทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำเป็นไงบ้างหลังจากที่เราเห็นไป
ก็
ยังมี
ปลายพุ่งกว่าเดิมค่ะ
ปลายพุ่งกว่าเดิมแล้วยังไงอีกบ้างเอ่ยชอบไหมเรื่องทรง
ชอบค่ะ
ตรงปลายจมูกเราก็ต้องรอยุบอีกนิดนึงนะนี่เลยนะคะหลังทำไปเพียงแค่1เดือนกับอีก7วันเท่านั้นคนไข้ขา
ค่ะ
หลังจากที่ปรับโครงสร้างแบบนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างประทับใจยังไงบ้าง
ก็ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนก่อนทำเนี่ยปลายแบบมันจะงุ้มๆอะค่ะ
ใช
แล้วก็ห่ลังทำก็คือปลายพุ่งกว่าเดิมรับกับหน้ามากค่ะ
ค่ะ แล้วแบบการดูแลตัวเองยุ่งยากไหมคะการปรับโครงสร้าง
ไม่ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แบบทำเสร็จก็ใช้ชีวิตได้เลย ไม่มีการปวดอะไรเลย